สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำยำปลาทูกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นปลาทูที่เรากินเหลือนะคะเอาเข้าไปอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็มาเตรียมน้ำยำนะคะ อันนี้จะเป็น น้ำมะนาว2ช้อนนะคะ น้ำตาล2ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาก็2ช้อนนะคะแต่ว่าแล้วแต่นะคะใครอยากปรุงแบบอาจจะแบบไม่อยากได้หวานมากก็ใส่น้ำตาลลดลงมาอีกหน่อยก็ได้นะคะอยากแค่เค็มก็เพิ่ม น้ำปลาแค่นี้นะคะคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ ตัวปลาทูก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เขามาแกะกันนะคะ นี่นะคะ เอาก้างออกไปนะคะเวลาแกะก็ต้องรอให้เขาเย็นนิดนึงก่อนนะคะไม่งั้นก็ร้อนแกะไม่ได้นะคะ ส่วนตรงข้างๆที่เป็นเหมือนเป็น ขี้เขานะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ช้อนเขี่ยๆออกมานะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะ ยังมีไอตัวก้างหรือเปล่าต้องเอาออกนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็เอาออกไปนะคะ ข้างๆนี้ก็พวกนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยค่ะตรงกลาง นี้เราจะแกะนี่นะคะ ตรงกลาง ตรงนี้ต้องระวังเลยนะคะ บางทีมันก็มองไม่เห็นนะคะ เราก็ต้องใช้มือนี่นะคะไปจับดูนะคะ แล้วก็หยิบออกมานะคะ มันจะเป็นก้างเล็กๆอะค่ะ ถ้ากินเข้าไปก็แบบบางทีอาจจะติดคอได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะมันอันนี้เครื่องปรุงเราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็เท ตัวปลาทูลงไปนะคะ แล้วก็เทน้ำยำลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันไปเลยนะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วเราก็รับประทานได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เมนูนี้ นี่นะคะเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ เราเวลากินก็ต้องกินกับพริกแล้วก็ตะไคร้ด้วยนะคะ อร่อยค่ะ แบบมีสมุนไพรด้วย